สีฟันให้เป็นด้วย นะสีฟันไม่เป็นมันสีแล้วมันก็ไม่สะอาด หลวงปู่เนี่ยได้รับคำชมจากหมอฟันมาตลอด บอกว่าฟันสะอาดเกิน ฟันสะอาดเกิน เวลาก็จะให้ไปตรวจฟันแล้วเขาก็จะต้องตรวจสอบมันจะมีขี้ฟัน เขาเรียกว่าพลาก เขาไม่มีพลากอาตมาไม่มีพลากให้เขา ล้างเขาเช็ด เขาก็บ่น ไม่ค่อยเห็นได้ทำอะไร ไปตรวจฟันธรรมดาเขาก็จะต้อง ขัดพลากให้มาขัดหินปูนขัดอะไรที่มันติดฟัน มันไม่เคยมี เคล็ดลับจนหมอหานรงค์แต่ก่อนดูแลฟันอาตมาอยู่ประจำ หมอหานรงค์เป็นหมอฟันของในหลวง เป็นหมอฟันของในหลวงทำในวัง แล้วก็ดูแลฟันอาตมามาตั้งแต่ ถอนกรามตั้งแต่สมัยอยู่ ทันตแพทย์จนตั้งแต่ก่อนยังไม่ได้เป็นหมอ ในหลวง ดูแลกันมาจนกระทั่งมาเป็นหมอในหลวงตอนหลังนี่ก็ ถ่ายพองถ่ายมาให้หมอโชติละ คุณโชติหมอหานรงค์ก็คงจะไม่ได้ดูแลต่อแล้วแต่ก็ดูแลมาตลอดหมอหานรงค์เนี่ยถาม อาตมาว่า มีเคล็ดลับอะไร ในการทำไมมันไม่มีฟันสะอาดดีจังเลย มีเคล็ดลับอะไร จะบอกให้เคล็ดลับ หนึ่งอย่ากินมากกินสุ่มสี่สุ่มห้ากินปากไม่มีวินัย
จุกจิกเลยค่ะพ่อ
ที่อาตมาฟันมันสะอาดเพราะอาตมากินมื้อเดียวกินจริงๆกินมื้อเดียวนอกนั้นไม่กินเล่นกินหัวอะไรอีกไม่เอา ก็ดื่มแต่น้ำอย่างเดียววันๆกินแล้วก็มื้อกินจบแล้วก็ดื่มแต่น้ำมันก็ไม่มีอะไรเป็นเลอะฟันไง ไม่มีอะไรไปหมกไปหมักให้ฟัน นั่นอย่าง นี่เป็นเคล็ดลับสำคัญเลยว่าทำไมฟันสะอาดหนึ่งกินมื้อเดียว สองก็คือไม่กินจุกกินจิบไม่กินอะไรอื่นๆอีกเลยฟันก็เรียบร้อย อาตมาสีฟันวันละครั้งเดียว ตื่นนอนก็ไม่สีเย็นก็ไม่สีสีกินข้าวเสร็จ กินข้าวเสร็จแล้วก็สีฟันจบ วันละหนเดียวไม่เคยสีสองฟันสามฟันทันที สีเหมือนกันบางวันที่มันต้องกินยาและต้องกินอาหารเสริมกินอะไรอะไรบ้างอ้าวเปื้อนปากอยู่แล้วก็สีบางเนี่ยจากนั้นจะสีถ้าไม่มีโอกาสนี้ไม่ได้สีเราสีครั้งเดียวฟัน นะเพราะฉะนั้นเคล็ดลับมันมีอยู่ว่าหนึ่ง อย่าไปกินเล่นกินหัวกินเลอะเทอะเปรอะจะกินจะนอนแล้วก็จะกินอีกขอโทษมันก็หมักไปอีกสิ ตอนอะไรชั่วโมงกว่าจะตื่นมาพรุ่งนี้เช้ามันก็ เซ็ตตัวอยู่ในฟันคุณเรียบร้อยแล้ว ขี้ฟันนะ มันก็เป็นปลากเป็นหินปูนเป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็เกาะฟันมันก็ไป เพราะสีฟันเนี่ยมันเกาะฟันแล้วก็สีออกยาก เพราะไม่ยิ่งสีไม่เป็นทีนี้เอาอีกอันหนึ่ง ต้องสีฟันเป็น ข้างในก็ต้องขัดให้เป็น ไม่ใช่สีอยู่แต่ข้างนอกนี่เนี่ย ข้างนอกก็ดูเกลี้ยงแต่ข้างในเคลอะเลย ข้างในเนี่ยสีให้เป็น เอาแปรงก็ไปขัดข้างในให้เป็น ขัดเวลาสีสีลงสีขึ้น อย่าไปสีแต่อย่างนี้สีอย่างนี้บ้างเวลาจะจบอาตมาจะสีขัดข้างนอกข้างในก็ฟันขึ้นลงขึ้นลงแล้วข้างนอกข้างในเสร็จแล้วก็จะจบก็ค่อยสี กวาดกวาดอย่างนี้บ้างอีกทีหนึ่งสองทีก็จบ
ค่ะพ่อท่านคะ
สีให้เป็นสีฟันให้เป็น
ขอเติมเต็มอีกค่ะว่า คือแปรงฟันให้ถูกวิธีคือฟันบนแปรงลงฟันล่างแปรงขึ้นนะคะ ข้างในก็ปัดออกนะคะตรงนี้เด็กนักเรียนเรา
นั่นแหละก็หัดสีให้เป็น
ไม่ใส่ใจตรงนี้ค่ะ
นะต้องศึกษาต้องไม่งั้นนะฟันเดี๋ยวแต่มันจะเสียฟัน มันจะไม่ทนแล้วมันก็จะเป็นพิษไว้ปวดฟันเนี่ยอาตมาเป็นโชคดีนะ ไม่เคยปวดฟันกับเขาเลย ยังนึกไม่ออกเขาบอกว่าปวดฟันนี่โอ้โหโหดนะ ทรมานอาตมาไม่เคยว่าเขาปวดยังไงเนาะยังนึกไม่ออกเหมือนกันเพราะไม่เคย เพราะงั้นปวดฟันแล้วมันจะปวดอย่างที่คนเขาบอกว่าโอ้โหมันทรมานปวดฟัน นะ ตอนนี้ยังเด็กๆยังไม่ค่อยจะถึงเวลาระวังเถอะ อย่าทำเป็นเล่นไปบอกกำชับให้ใส่ใจศึกษาแล้ว อย่างหลวงปู่บอกไปแล้วนะถ้าเอาทำได้อย่างนั้นแล้วรับรองดีฟันดี อ้าว
ค่ะขอบคุณมาก